สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่ติดตามทาง เฟซบุ๊ก และทาง YouTube นะครับ สำหรับท่านใดต้องการตัวช่วยมวยตู้นะครับ เรามีไลน์พิมพ์ไลน์เสียงมวยหูไว้ให้บริการราคาเป็นกันเอง ไอ ดี ไลน์ แปดแปดเก้าเก้า บี วาย หรือโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ ห้า สอง ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ มาชมคู่มวยในรายการนะครับ มวยไทยเกียรติศรีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เปิดหัวคู่แรกนะครับ เป็นการแก้มือครับ พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์ แดงนี่ชนะเพชรเกียรติเจริญชัย น้ำเงินนี่แหลมสิงห์สอเดชพันธ์ คู่ที่สองครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ แดงนี่เพชรโฟกัสลักชาติ น้ำเงินนี่ทหารเอกนายกเอท่าสารา คู่ที่สามนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ครับ แดงนี่เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม ส่วนน้ำเงินนี่เพชรพลันชัย คู่ที่สี่นะครับ คู่เอกในรายการ พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ แดงนี่พงศิริเพชรพตอ หรือพงศิริพีเคแสนชัยมวยไทยยิม จะพบกับเสมาเพชรแฟร์เทค คู่นี้นี่เป็นการแก้มือนะครับ สมาชิกครับ ไอ้เจ้าชนะเพชรนี่ชนะมาสองต่อหนึ่งเสียงนะครับ ชนะเพชรเกียรติเจริญชัย สิบแปด ปีครับ เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือดี มีซ้ายหน้า วงในมีขวางหน้าดันแทงดันเสียบ อาวุธครบเครื่อง สองฟอร์มหลังนี่มีชนะคะแนนเดอะบาซ่า เทียเตอร์ ล่าสุดนี่ชนะคู่ชกรายนี้นะครับ แหลมสิงห์สอเดชพันธ์ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ แหลมสิงห์สอเดชพันธ์ ยี่สิบห้า ปีครับ เป็นมวยขวาครับ เตะขวาต่อยขวา วงในแข็งแกร่งแข็งแรง มีฮึดไปปลาย สองฟอร์มหลังนี่มีชนะคะแนนเทิร์ฟดีแลนนักชกออสเตรเลียนะครับ ล่าสุดแพ้คะแนนชนะเพชรเกียรติเจริญชัยคู่ชกรายนี้นะครับ คู่นี้นะครับ ผมชอบไปที่เจ้าชนะเพชรนะครับ เป็นมวยขวาครับ แต่ว่ามีตีนซ้ายหน้าที่ออกได้แม่นยำครับ เจ้าแหลมสิงห์นี่เป็นมวยเข่านะครับ มวยเข่าเดินเข้าหา ถ้าเดินช้านี่มีสิทธิ์โดนซ้ายหน้าของเจ้าชนะเพชรได้นะครับ ผมออกไปที่ชนะเพชรเกียรติเจริญชัยครับ คู่แรกครับ คู่ที่สองนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ครับ แดงนี่เพชรโฟกัสรักชาติครับ เป็นมวยอาวุธครบเครื่อง ตั้งรับจับทาง เตะซ้ายต่อยซ้าย ไฟนี้ซ้อมที่พีเคนะครับ ฟอร์มล่าสุดนะครับ แพ้น็อกยกสาม เพชรพลันชัย ล่าสุดนี่แพ้น็อกยกสี่ ปฏิหารพอหลักบุญนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ ทหารไทยนายกเอท่าสารา ไฟนี้ซ้อมที่สอโชคมีชัยครับ เป็นมวยอาวุธครบเครื่อง เตะขวาต่อยขวา ซ้ายถีบ เหลี่ยมมวยสมองมวยดีนะครับ สองฟอร์มหลังนะครับ ชนะคะแนนฟ้ามีชัยดาบรันสารคาม ล่าสุดชนะคะแนนเพชรพลังชัยสอพจน์จิตชัยครับ ส่วนตัวคู่นี้นะครับ ไอ้เจ้าแดงนี่ได้หายใจไว้หลังโควิดไว้หนึ่งไฟแล้วนะครับ ไฟเจอปฏิหารพอหลักบุญ ชกพิกัดร้อยยี่สิบปอนด์ไอ้แดงนี่ชก อ่า ก่อนโควิดนี่ชกไว้แค่ร้อยสิบสองปอนด์เองนะครับ พอหลังโควิดปล่อยมาชกร้อยยี่สิบปอนด์ ส่วนน้ำเงินนี่ หลังโควิดยังไม่ได้ชกเลยนะครับ แต่กระดูกมวยการผ่านมวยนี่จะดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้นะครับ ผมชอบ ทหารไทยนายกเอท่าศาลาครับ กระดูกมวยการฟิตซ้อม ค่ายสอโชคมีชัยนี่ ฟิตซ้อมดีครับ กระดูกมวยชื่อเสียงมวยดีกว่าครับ ผมออกไปที่เจ้าทหารไทยนายกเอท่าศาลานะครับ คู่ที่สองครับได้เปรียบเบียดครับ คู่ที่สามนะครับ พิกัดร้อยสิบแปดปอนด์ครับ เจ้าแดงนี่เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ น้ำหนักนี้นี่สบายนะครับ ไม่บีบมากครับ เป็นมวยเตะขวาต่อยขวาครับ วงในแข็งแกร่งแข็งแรงดุดันนะครับ เดินบู๊เดินชนครับสองฟอร์มหลังนี่แพ้น็อกยกสองประตักสยามซินบีมวยไทยนะครับ ที่อตก ล่าสุดนี่แพ้คะแนนชูทรัพย์สอสละชีพครับ ที่ช่องเจ็ดสี ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ เพชรพลันชัยครับ เพชรพลันชัย ชกช่องเจ็ดสีไฟนี้ไฟที่สองนะครับ เป็นมวยเข่าครับ วงในมีศอก วงนอกมีหมัด มีเตะขวาต่อยขวา สองฟอร์มหลังนะครับ ชนะคะแนนโรเบิร์ตสอธนบวรที่ช่องเจ็ดสี ล่าสุดชนะน็อกยกสองเพชรน้ำงามเขียดพันธมิตร ที่ราชดำเนิน ส่วนตัวคู่นี้นะครับ ผมชอบไปที่เจ้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับ วงในแข็งแกร่งแข็งแรงกว่ามีฮึดไปปลายไม่พลาดโดนหมัดโดนศอกก่อนมีสิทธิ์กินเต็มครับ ผมออกไปที่เจ้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับ คู่ที่สี่นะครับ คู่เอกในรายการครับพิกัดร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับ แดงนี่พงศิริเพชรปตอหรือพงศิริพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ยี่สิบเก้าปีครับ อาวุธครบเครื่อง เตะขวาต่อยขวา เตะขาต่อยหมัด วงในมีล็อกคอสับศอก เสียเปรียบร่างกาย ที่เล็กกว่านะครับ แต่หัวจิตหัวใจเกินร้อย บูดุดัน เดินชนห้ายกสองฟอร์มหลังนะครับ ชกวันแชมเปี้ยนชิพครับ แพ้คะแนนซอกาวเพชรยินดีอะคาเดมี่ ล่าสุดชนะคะแนนทอน แคสซี่ ส่วนน้ำเงินนะครับ เสมาเพชรแฟร์เทคยี่สิบห้าปีครับ ซ้ายฟ้าผ่าครับ ซ้ายล้วนๆครับ เตะซ้ายต่อยซ้าย ตั้งรับจับทาง มีหมัดมีศอกเสริมครับเหลี่ยมมวยสมองมวยดีสองฟอร์มหลังนะครับ ชกวันแชมเปี้ยนชิพมานะครับ แพ้คะแนนน้องโอไก่ย่างห้าดาว ล่าสุดชนะคะแนนรถเหล็ก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ส่วนตัวคู่นี้นะครับผมชอบพงศิริเพชรปตอครับหรือพงศิริ พี เค แสนชัยมวยไทยยิม เตะขาต่อยหมัดครับ เตะขาต่อยหมัดหนักแรงวงในก็มีศอกเสริมครับ เสมาเพชรมีซ้ายล้วนๆนะครับ มีแต่ซ้ายครับเก็บตีนซ้ายได้ครับกินครับ ออกไปที่พงศิริเพชรปตอครับหรือพงศิริพีเคแสนชัยมวยไทยยิม สรุปคู่มวยในรายการนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับชนะเพชรเกียรติเจริญชัยจะชนะแหลมสิงห์สอเดชพันธ์ คู่ที่สองนะครับเพชรโฟกัสรักชาติจะแพ้ทหารไทยนายกเอท่าสารา คู่ที่สามนะครับ เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม จะชนะเพชรพลันชัย คู่ที่สี่นะครับพงศิริเพชรปตอ จะชนะเสมาเพชร แฟร์เทค สองตัวเน้นๆสองตัวกลับบ้านนะครับผมชอบไปที่เจ้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มและเจ้าพงศิริเพชรปตอนะครับ สำหรับท่านใดต้องการตัวช่วยมวยตู้นะครับ เรามีไลน์พิมพ์ไลน์เสียงมวยหูไว้ให้บริการราคาเป็นกันเอง ไอ ดี ไลน์ แปดแปดเก้าเก้า บี วาย หรือโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ ห้า สอง ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับครับขอบคุณสมาชิกที่ติดตามทาง เฟซบุ๊ก และทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ